บรรยากาศเขาจอดขายดอกไม้กันนะไม่มีอะไร
เย่ โย
ขายดอกไม้กัน
โย โยโย 2 1
กระถางใหญ่ๆอย่างนี้เมื่อกี้แม่ถามเขานะ 1 ล้านดงล้านหนึ่งก็ 1,500ประมาณนั้นโบนัสเขากำลังจะข้ามถนนนะดูนะดูเด็กเวียดจะข้ามถนนยังไงนะ
2 3 4 tạm biệt. 3 2 1 go.
เย้เก่งมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้จะไปไหนกันคะนี่กล้องตรงนี้
ถนนคนเดิน36 สาย
วันนี้เราใส่ชุดอะไรพี่บี
เอา
เอาใหญ่วันนี้เราจะไปถ่ายรูปก่อนตรุษจีนของเวียดนามนะไปดูดอกไม้อะไรตามถนนเนาะไปไหม พี่บีหล่อไหมพี่บีหล่อไหม
ได้ ได้
หล่อพี่โบไหนพี่โบใส่ชุดอะไร
อายา
เอาใหญ่ไปกันเดี๋ยวไปดูต้นไม้ดูวิวนะก่อนตรุษจีนวันนี้ก็ก่อนตรุษจีนอีก 3-4 วันนะ ตรุษจีนก็คือปีใหม่ของเวียดนามแหละไปดูกันว่าเขาจะ
ติด ติด
เต้เต้เต้อ่ะร้องเพลงสิเต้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 
ได้
สวัสดีค่ะถึงแล้วถนน อยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเรานี่เองค่ะสองข้างทางเขาจะขายต้นไม้นะ นี่ต้นไม้เยอะมากเลย เอาไปประดับตกแต่ง ที่บ้านในเทศกาลตรุษจีนนะเนี่ยเราไปดูกัน
ใจ
นี่
หวังนะ
มีทั้งส้ม มีต้นดาวต้นใหญ่ต้นเล็กเนี่ยต้นเล็กๆแบบเนี้ย ต้นส้มก็มีเนี่ยเราไปดูกัน ส้มเล็ก
ส้มใหญ่
นี่เราต้องถามราคาเองนะ
แม่ อันนี้ส้มตกแต่งหรือส้มกินได้จริง
อันนี้ส้มมันกินไม่ได้หรอกมันเร่งออกลูกเร็วในเฉพาะนี่กิ่งก็จะเป็นกิ่งแบบนี้เลยนะมันก็จะบานในช่วงตรุษจีนน่ะ เขาจะขายเนี่ยเดี๋ยวก็จะมี คนมาขายเยอะแยะเลยพี่นัท นะพี่บีมาละโน่น สองข้างถนนเลยไป เรากำลังข้ามไป นี่นะเราอยากได้ต้นไหนเนี่ยเขาก็จะมีบริการส่งนะมอไซค์ไปได้ทุกที่ นี่ต้นใหญ่แค่ไหนก็ไปได้เนี่ย คนเขาก็จะมาซื้อจอดรถซื้อเนี่ยกิ่งสวยๆอย่างเงี้ย ถ้ามารถยนต์เขาก็พาดบนหลังคาเลย เนี่ยมีสองฝั่งข้างทางเลยนะจะเห็นได้เฉพาะช่วงตรุษจีนนะเนี่ย ทุกบ้านเขาจะเอาไปประดับตกแต่ง เราเดินไปดูกัน เนี่ยเป็นกิ่งอย่างนี้เลย เนี่ยใส่มอไซค์ไปได้หมดเลยกิ่งนี้ก็จะโค้งๆสวยนะเนี่ยกิ่งเนี้ยกิ่งไหม
เอาอันเล็ก
เอาอันเล็กไปทำไมไปดูพี่มนัสจะได้กิ่งไหน นี่เยอะแยะเลยอ่ะ แต่กิ่งนี้ดูมันไม่ค่อยสดเท่าไหร่เหี่ยวๆสีเหลืองไปทำไม
ไม่เอาสีชมพูอยากได้สีเหลือง เหลืองทางมา
นี่ กิ่งนี้ก็สวย มันก็ไม่เล็กนะ
พ่อเบิร์ด
นี่
ดูอันใหญ่
ใส่ต้นไม้แบบนี้เลย
พ่อเบิร์ดเขาเอาไปได้ไง
นี่เขาเดินขายอย่างนี้เลยนี่ โอ้กิ่งนี้ใหญ่มากนี่เราไปดูฝั่งโน้นกันแบบว่ามันก็จะวุ่นวายหน่อยนะ นี่ระวังรถนะคะ นี่เอามาจอดขายนี่คุณป้าใส่จักรยานมาเลย นี่ ไป เนี่ยจอดมอไซค์ซื้อเลยนะต่อรองราคาถามได้เลย 300,000 400,000 500,000แล้วแต่เราชอบ นี่ ฝั่งโน้นเดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปดูฝั่งโน้นกันนี่นี่ถึงวงเวียนละวงเวียนจุดศูนย์กลางที่
พ่อมาทางม้าลาย
เขาจอดขายกันนะ ไปเดี๋ยวเราจะข้ามฝั่งไปดูฝั่งนู้นกันนะ
ห้องตรงทางม้าลายมันเป็นกฎ
ไป เร็วข้ามถนนกันเร็ว
ตรงทางม้าลายมันเป็นกฎ
เอาไปข้ามทางม้าลายไป
พี่เจทางม้าลาย
ไปข้ามถนนกันนะ ระวังระวัง มาข้ามถนนกันเลยไปพี่โบนัสไป นี่ข้ามถนนมาอีกฝั่งแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศ เขาจอดขายดอกไม้กันนะไม่มีอะไร
โย
ขายดอกไม้กัน
โยโยโย
จะบอกว่าตรงนี้คือวงเวียนนะจริงๆมันคือวงเวียนแล้วเนี่ยเขาก็จะมาจอดเนี่ยยืนถือนี่คือคนขายนะ
พ่ออยากได้แบบนี้อ่ะ
พี่โบนัสนี่ค่ะมาเดินดูนี่คือคนขายนะที่ยืนกันอยู่ เราก็ขี่มอไซค์มาเลยเราอยากจะได้ต้นไหนแล้วก็มาจอดถามแล้วก็ต่อรองราคาได้เลยเนี่ยอย่างนี้เลยนะเนี่ยจอดแล้วก็
แม่อยากได้อันนี้
ต่อรองกันเลยซื้อกันเลยอย่างเงี้ยง่ายมากชิลมากเนี่ย ก็จอดคนขายเยอะมาก จะบอกว่าขายหมดนะก่อนตรุษจีนเนี่ย เดี๋ยวเราจะลองไปถามดูสักร้านหนึ่งพี่วนัทชอบกิ่งไหนเดี๋ยวแม่จะลองไปถามดูนะ เนี่ยดอกนี้สีชมพูนี่ก็สวยกิ่งนี้กิ่งใหญ่เนี่ย เนี่ยกิ่งนี้ก็สวย
แม่หนูเห็นคนใส่แขนสั้นด้วย
เหรอโอเค
แขนสั้นกับยาหนา
นี่เขาก็จะผูกใส่รถอย่างเงี้ยนัดที่นัดดูถ้าเราซื้อแล้วอ่ะไม่ต้องกลัวนะเนี่ย
ไม่หล่น ต้องระวัง
นี่กิ่งโค้งๆนี้ก็สวยนี่ เราจะเดินรอบไปตรงแถวแถวบ้านเราเนี่ยมังกร เริ่มจะซาแล้วนะวันนี้ อ๋อเมื่อ 2-3 วันก่อนเยอะมาก
แม่ดูลูกใหญ่
อะไรคะ
เริ่มลูกใหญ่
ไปดูส้มอันนี้ต้นดาวแล้วก็ส้ม นี่ ปักลงท่อแบบนี้เลยนะเนี่ย
แล้วเราจะไปวางตรงไหนที่
มันตูมอยู่นะเนี่ยอีกไม่กี่วันมันก็จะบานอย่างเงี้ย
แม่ถ้าเราเอาไปอ่ะเราจะ
บ้าเตียนะ อ๋อกิ่งอย่างเงี้ย250,000นะ200,400ประมาณ400 บาทเห็นอย่างนี้นะเนี่ยรากเขาไม่มีนะคะไปแช่ได้
แม่จุ๋มหนูถามว่าเราจะเอาไปใส่อะไรอ่ะ
เนี่ยกิ่งอย่างเงี้ยน่าจะเป็นหลักล้านอ่ะ 2,000 1,500,000 2,000 3,000 บาทอย่างเงี้ยที่ใส่มอไซค์อย่างงี้นะใหญ่ๆอย่างเงี้ยไปวางในบ้านเลยโค้ง
แพ ง
อันนี้กิ่งเล็กยาว
แม่ดู
อันนี้กิ่งเล็กยาวแต่ดอกไม่ค่อยมี
เราต้องระวังโดนหัว
นี่ สีชมพู
บางใต้
นี่เยอะแยะมากมายเลยเนี่ย วงเวียนเนี่ยเหมือนเป็นตลาดแบบดอกไม้เฉพาะตรุษจีนเท่านั้นนะที่เรามาถ่ายคลิปนี่กิ่งนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ โอ้ นี่กิ่งนี้สวยมากใหญ่มากเลยอ่ะเงี้ยก็ได้เนี่ย
กี่บาท
กิ่งเล็กๆอย่างเงี้ย
น่ารักอ่ะ
บ้าเตียนนะย้อๆเนี่ย อ๋อกิ่งอย่างเงี้ย150,000แต่ว่ามันก็มันเป็นมัดอ่ะ เล็กไปนะ
แต่มันน่ารัก
น่ารักเหรอ อันนี้เราเดินรอบนี่ตรงมังกรนะปีที่แล้วเราก็มาถ่ายคลิปตรงนี้แหละ นี่โอ้กิ่งใหญ่ๆ กิ่งใหญ่ๆของคุณป้านี่สวยมากเลย เดี๋ยวแม่ไปถามสิ อันเนี้ย บ้าเตียนนะโก
เพราะว่าดูอันนี้ขายแทบไม่ได้เลย
อ๋อกิ่งใหญ่ๆอย่างนี้ 1 ล้าน 1 นะ
ทำไมอ่ะอ๋อเขาจะให้บาน
1,500ประมาณเกือบ 2,000นะกิ่งใหญ่อย่างเงี้ย
เอามาดู
มันก็จะโค้งไปแล้วแต่ราคาก็ไม่ต่ำกว่าหลักล้านอย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่าล้านนะ
เนี่ยกิ่งโค้ง
เนี่ยเราจะเดินมา นี่ ซ้าห่างอันนั้นคือราคาเหรอ พ่อราคาล้านเหรอ500,000บางอันเขาก็บอกราคาไว้นะน่ะไอ้โค้งๆอันนี้ดอกชมพูมันมีชมพูมีแดง
สีขาว
สีขาวก็มีนะอันนี้ส้มนะนี่ต้นส้มมันลูกมันดกมากแล้วไปประดับตกแต่งบ้านเฉยๆกินไม่ได้นะ
ได้นะ กินไม่ได้เพราะเขาใส่ผลลูก
ไปเอาเดินไปดูซิ
กินได
อย่าไป
้
ต้นส้มนี่
แล้วเราซื้อ
ลูกเล็กๆ
แม่แล้วถ้าเราซื้อ ต้นส้มที่กินได้จริงแล้วก่อนไปโรงเรียนแล้วถ้ามันออกดอกแล้วก่อนไปโรงเรียนก็เด็ดจากต้นแล้วก็เปิดกินเลย
อย่าเด็ดนะคะพี่เจ
ห้าม
ไม่จับนะครับนี่กิ่งดอกไม้ต้นไม้เอ้ยส้มเขาส้มเล็กเขาก็เป็นไม้มงคลอย่างว่าแล้วไปประดับตกแต่งมีเยอะเลย
ไอ้ข้าหนาวเอามือเข้าไปนี้
นี่ ต้นพวกนี้ก็พาพร้อมกระถาง
อู้ป้าเลย
อันนี้น่าจะเป็นดอกสีแดงๆนะ
2 1 go
กระถางใหญ่ๆอย่างนี้เมื่อกี้แม่ถามเขานะ 1 ล้านดงล้านหนึ่งก็ 1,500ประมาณนั้น
มาลูดีดีอ่ะตามพี่เจ 3 2 1 go
ไปมาไปดูเร็วเนี่ยข้างในเขียวๆเต็มเลย
3 2 1 go
ส้มเล็ก เป็นอะไรที่แบบว่าเหมือนกับวุ่นวายแต่ก็ Amazing จริงนะนี่คือวงเวียนนะ นี่
ขาวม่วง
เต็มเลย นี่มีเป็นกำๆนี่ก็ได้ ป้าเตียนก็หมดว่า
ทำให้หมดแล้ว
อ๋อหมดลำจำให้ จำไม่
บานแล้ว
120,000เมื่อกี้นะแต่เราไม่ได้ซื้อแพงไป
แม่ถาม แม่ถามไปทั่วเลย
เอาอยากรู้ไงไปถามซิ เอ้ยกิ่งนี้น่ารัก แอมบาเตียนอ่ะโบไหน
Cái này à? Ba ơi, cái này bao nhiêu?
อันนี้สวย
ทำช่วย ทำช่วยอ่ะ
เสื้อเหรอ
Chị mặc cả đi em bớt cho mà.
หมดจ้ำอ่ะ
120 nhá. Thôi 100 bán.
ได้แล้วอันนี้100,000เขาบอก150,000เราซื้ออันดอกดาวดอกบานเพราะว่าเรา จะได้อยู่ดูไปเดินไปเราได้แล้วพี่บนัสได้แล้วเราเดินเลาะมาไป
พ่อพี่เจส้ม
เจจะเอาส้มเหรอไม่ใช่
พ่อเขาจะยกไปยังไงอ่ะดูสิ
ส้ม บิเจอยากได้ส้มเขาจะยกไปไหน
หนูถามว่า
นี่ได้แล้วเราได้มาแล้วพี่โบนัสไหนดอกไม้ไหน
แม่เขาจะยกไปยังไง เขาจะยกไปยังไงก่อน
แหม ได้มาหนึ่งช่อ
เรา
โอ้นู่นเขาก็จะ ถ้าได้ตามที่ต้องการเขาก็จะพ่วงมอไซค์ไปเลยนะที่นี่เป็นเรื่องธรรมชาติมากเลยนะ ชอบต้นไหนก็ใส่มอไซค์ไปเลยไม่ว่าจะเป็นต้นส้มต้นดาวโอเค
ให้ไว้นะ
วันนี้เรามา บ๊ายบายกันก่อนเราได้ต้นไม้แล้วเรามาดูเขาขายต้นไม้แล้ว ชอบไหมคะพี่บี
โอ้
โอเค
เดี๋ยวถือด้วยกันเอาสูงๆ
เดี๋ยวเราไปเดินเล่น 36สายกันต่อดีกว่าไปบ๊ายบายก่อนพี่เจ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันที่36สาย
บายพี่พนัส 36สายเดี๋ยวเจอกันไปเดินเล่นกัน
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาเดิน36สายเริ่มต้นกันด้วยโบ
ที่ไหนโบสถ์ค่ะโบสถ์นี้ไปดูโบสถ์กันนะวันนี้เรา
สถ์นั่น
พี่วนัสใส่ชุดอะไรเอ่ยไหนดูซิหมุนซิ
เอา
นี่ชุดแบบเวียดนามอ่าวใหญ่ใช่ไหมคะวันนี้เรามาเดินเล่นอากาศชิลๆ16 องศาเริ่มต้นด้วยนี่เลย
รู้สึกว่าสิ
เริ่มต้นด้วยที่โบสถ์เลยโบสถ์ตรงนี้โบสถ์เก่าแก่ใครมาที่นี่มาฮานอยเวียดนามก็ต้องมาเช็คอินที่นี่นะชื่อโบสถ์อะไรนะนัทเซนต์โจเซฟอะไรอย่างงี้เนาะ ใช่ปะ เนี่ยเรามาดูกันสองข้างทางก็จะมีของขายเราไปเก็บบรรยากาศถ่ายรูปกันสวยๆนี่ถึงแล้ว พี่บอถึงแล้ว
แม่ดูรองเท้าหนูสิ
ไหน นี่เดี๋ยวเราข้ามฝั่งไปถ่ายรูปกันนะนี่จุดนี้ เนี่ยร้านกาแฟกง
พี่เจไอตัวเตี้ยอยู่ข้างหน้าโบสถ์แม่
นี่ บรรยากาศนี่สวยมากเลย นี่คนก็มานั่งกินกาแฟกันนะไปเราข้ามฝั่งไปถ่ายรูปกันไป ไปเลย พี่บีมาถึงก่อนแล้วเหรอ ไหนพี่เจอ่ะ
เอาดูวิดีโอ
พี่เจที่นี่ที่ไหนอ่ะ ที่นี่ที่ไหนครับ
แม่รองเท้านี่
เห็นอะไร เห็นนะ นี่พี่เจเห็นโบสถ์ นี่มีนาฬิกาอยู่บนสูงสุดด้วย แล้วพี่เจใส่ชุดอะไรอ่ะใส่ชุดอาวเหมือนกันเหรอ
เอาใหญ่
ไหนอาวใหญ่อาวใหญ่อาวใหญ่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 ถ่ายรูปกันดีกว่าไป <laughs>
จะทำ
พี่บีพี่
ดู อันนี้มันจะดู
ฮู้ฮู้ฮู้ <laughs>
Take, take, take it, take it, turn around and dance. Everybody.
โบนัสนี่เราเดินมาถึง ถนน36สายแล้วนะ นี่บรรยากาศวันนี้ คนน้อยนะวันนี้ นี่พี่เจ มีดนตรีตรงนี้ วันนี้หยุดแล้วนะ เนื่องจากว่าคนเขากลับต่างจังหวัดกันหมด ก็เลยค่อนข้างจะเงียบนิดนึงนะ36สายปกติตรงเนี้ย ริมทะเลสาบนี่คนจะเยอะมากๆเลย วันนี้ก็เป็นโอกาสดีเลยเรามาเดิน ดู ไป พี่บีมาไปถ่ายนี่ถึงแล้วตรงสะพานแดง นะก็จะเป็นวัดนั่นเร็ว สะพานแดง สัญลักษณ์ของเมืองฮานอยมาตรงนี้ถึงจุดกึ่งแล้วข้างในเป็นวัดนะอย่างเงี้ย แล้วก็มายืนตรงนี้ถ่ายรูปก็พอ
ห้ามนะ เราไม่พักกันยากถ้าหนูมุดอย่างนี้แล้ว เอามันเรือไม่
นี่เราเดินเล่นรอบๆแล้วนะ นี่เสร็จแล้วเราเดินมาดูโซนนี้โซนนี้ก็จะมีของขายนี่ ปกติจะเยอะกว่านี้นี่ขายไส้กรอกนี่ ของเยอะแยะเลย
โลมาดาม แม่อยากกินซอสติดอ่ะ
นี่เสร็จแล้วก็ไปร้านกาแฟร้านของฝาก อันนี้ต้องหุ่นกระบอกน้ำนะ
หนูแม่หนูอยาก
ที่แสดงหุ่นกระบอกน้ำเลย
เป็ด
นี่วันนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ปกติวันอาทิตย์จะคนเยอะมากๆเลย ไปแล้วเราเดินมาดูเส้นนี้ มาดูสินค้าที่เขาขายกันนะ
แม่ หนูเห็นผัดไทย
ไปนี่นะ ถนนก็จะมีของขาย นี่ The North Face เยอะแยะมากมาย เราไม่เรียกว่าไม่รู้ของจริงไม่จริง แต่เรียกว่าเป็นของที่ใช้ได้แหละ สินค้า
อืม
นี่เยอะแยะเลย กระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะ ราคาก็แล้วแต่เราต่อรองกันได้ นี่ ใบเล็กนี่ก็สวยจิ๋วๆบอกเวียดนามบางทีก็เป็นของพื้นเมืองของมาจากจีนอะไรอย่างนี้เนาะ
จิ๋วไม่ใช่เล็ก
นี่ราคาก็แล้วแต่เราต่อรองกันได้ทุกร้านเลยนี่ อันนี้เนี่ย ร้านซ่อมรองเท้า ดีนะที่นี่เขาแบบอยากมีคนมานั่งซ่อมรองเท้าเลยแล้วก็ทำปุ๊บแล้วก็ได้เลย ดีแม่ชอบนี่ก็ร้านขายนี่ร้านนี้ร้านประจำแม่ เรามาซื้อของได้พวกหมวกพวกอะไรอย่างเงี้ย นี่เขาก็จะจอดซ่อมนาฬิกาซ่อมรองเท้าขัดรองเท้านี่ ราคาไม่แพงนะ ตรงนี้รองเท้า นี่ นี่น่ารักมากเลย ไป พี่โบนัสเขากำลังจะข้ามถนนนะดูนะดูเด็กเวียดจะข้ามถนนยังไงนะ ให้ดูนะ <laughs> มาแล้วเย้เก่งมาก <laughs> พี่โบนัสถ่ายรูปหน่อยค่ะไหนคะหมุนตัวหน่อยนี่ หมุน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 
คนเหรอ
เย้อ่ะบ๊ายบายก่อนวันนี้เรามาเดินเล่นถนนคนเดินเราจะกลับแล้วนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไว้ทริปหน้าเรามาเดินเล่นอีกนะ โอเค
เราจะไปกินบอลชัน
เราจะไปกินบอนชอนกันไป เย้
แม่นี่สวยไหม